สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่เรือพี่ยักษ์นะครับตะกั่วป่าพังงาอีเช่นเคยครับเป็น อี พี ที่สามแล้ว อี พี นี้นะครับผมบอกเลยว่าพี่ชายคนนี้น่ารักมากครับมาทุกที่ก็น่ารักทุกที่ครับแนะนำนะครับใครเคยว่าอยากตกปลานะครับอยากตกหมึกอยากสนุกแบบนี้นะครับแนะนำเรือพี่ยักษ์เลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยเลยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยก็รอดูครับวันนี้มีอะไร ครับ พี่ยักษ์เรา นี่ครับอย่าเบิดลาเบิดครับวันนี้ มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับ ราโอครับราโอ โอ้โห แล้วครับ
ส่งไปทุกไอ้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 จ้าไอ้ไอ้โตโม่เลยมันส่งเนี่ย
พี่ยักษ์ของเรา
โอ้ข้าวไปเลยไปโตโตโม่เลย
ผมโตไอ้นั่นบอยอะไรไง
สู้เลย
<laughs> มีแค่ในนาไม้ต้านตัวอิเล็กทรอนิกส์มา
ถ้าตัวไม่ได้
โอ้มาแล้วครับ
บ้ามาส่งบ้าน
เหยื่อเบิร์ดครับกับ ราโอ
แล้วก็คุยตีก็เอา
ครับ
เอามาส่ง
อ๋อ
บ้าเลย
นี่ครับผม
อีกหนึ่งโอ
อีกหนึ่งโอครับ
สามโอแล้ว
สองโอดูนี่สองตัวนะจ๊ะโอ้โห อืม จัดไปครับพี่ยักษ์ครับ หลุดไม้หลุดไม้ อย่าเบิร์ดครับอย่าเบิร์ด
เดี๋ยว รับงานรู้วันนี้ต้องทุบ
อยู่อยู่ อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ อยู่อยู่อยู่
ไปไป ตามได้เลย
อ่า ครับพี่ยักษ์ครับ เบิร์สครับ วันนี้อยู่ บ้านน้ำเค็มเรือพี่ยักษ์ครับ โอ้ยเบิร์ดจมเลยนะรอบนี้
มันยิกเร็วนะ
อืม
ปั๊บพูดเลยอย่างเงี้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตัดก็เปิดมานี่นะมูเนี่ยจัน
เดี๋ยวตัวยังนะล่วง
ตัวก็เปิดพุ่ม
เห็นตัวปลายังอ่ะ
เดี๋ยวดี
ครับ พี่ยักษ์จัดอีกแล้วครับ
เห็นแล้วหนึ่ง
ปล่อยต้องรับ
โอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ มาแล้ว
มาจ้า
ใจหายไหม
ไปมาประโอนไปจ้าตรงนี้
มาแล้วมาแล้วอีกหนึ่งตัวครับ
รถพอดี
เบิร์สครับเบิร์ส โอ้ว้าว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  ครับ อืม
นั่นแหละ ได้แล้วครับ
ชัดเจนครับ นี่ครับ
ไปกี้
เอาเลือดออกนะครับ ผลงานครับผลงานผลงาน เข้าขั้นเยอะอยู่ตอนนี้ เก๋าครับเก๋าครับ ขอบรอบาได้ป่ะ ตัวตัวลงลงตัวนัก โอ้มาอีกแล้วครับอย่าเบิร์ส
มาไม่ได้ไปเก่งง่วงมันจะกันได้ ที่ป่าน้ำพริก
ปลาโอปลาโอกับปลาโอ อยู่ครับปลาโอครับปลาโอครับ หรือว่าปลาอะไรครับ
ตัวเดียวรุดเลยดิ
มันตัวรู้ตัวนะมันมันมันต้องมา
เหยื่อเบิร์ดมาอีกแล้วครับ
นี่ก็จบอย่างไรกันแต่ก็แล้วกว้าง
วันนี้มีไส้
ก็บอกตามอะไร
อืม
หนักเลย
เบโทรอะไรอ่ะเอาตา พ่อโบ้ไอ้เลยนุ่นนุ่น โอ้แล้วครับ ของพี่ยักษ์ครับของพี่ยักษ์ครับ แต่ยักษ์เราครับ
อยากอีกแล้ว
โอ้โห
อยากอีกแล้วไม่ใจไม่ได้เลย
โอ้นี้โอ้โห ไม่ใช่เล็กๆเลย
ธรรมดาไม่ธรรมดา
โอ้
มาจริงๆมาด้วย ดับก็ได้
นะครับ
ครับ
ปลาโอครับ ใสสวยเลยใสสวยเลย เรือพี่ยักษ์ครับเรือไตยักษ์ครับ จ้ะ
ว่าตามมาที่งานหนังนี้ก่อน
ป บรรยากาศบนเรือครับ
ตอนนั้นว่า เมื่อเช้ามันถึงอาบน้ำเรียกก่อนเผื่อเลยเต้นนะ
ครับ
นั่นเอง
แต่ละจับไม่ต้องให้ทิมตั้งนาน
ได้พอรวยนะ
ก็แล้ว
เปิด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 ไป
มาแล้วมาแล้วแล้วโคตรมาแล้วโคตรมาแล้วแล้วมาเลยแล้วโคตรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปั่นร้อยเลยไทยนี่
ติดติดเขียว
มันลืมแน่
โอ้ ชนเลครับชนเลครับ โอ้ นี่
หมดแล้ว
นี่ครับ
แรงไม่ตาย
บัตรใส่มือนะ
โอเคโอเค
แรงมันเยอะแรงมันเยอะปลาช่อนเลย
ชนเล มาแล้วครับผม พี่ยักษ์ครับพี่ยักษ์ครับคนเอาขึ้นมาวันนี้
ไก่หน้าจัดการ
โอ้เร็วนี่ สองนิ้วดิสองนิ้วดิ <laughs>
วิ่งวิ่งวิ่งว่าอ่าเราเดินของกันได้นะแต่ถ้ากันเดินได้เลย
เนี่ย บรรยากาศบนเรือครับ ในงานหน้าเลยกล้องดิ นี่นี่นี่ ชูมือชูมือดิ
แรงไงเนาะ
หัดกันมากเออ
เราเที่ยวยาวมาก
แล้วครับอีกแล้วครับ ปลาโอ้ไม่หรือปลาเรื่อยครับ ไม่วันนี้อย่าเบิดได้ผล
น่าจะเป็นจนวันแรก
ในตอนนั้นเลยมันที่บัดไป
เอาอันนี้เอาเมตันอย่านู่นเลย เอาเมตันมาอันนี้ เอาเมตันมาเดียว เอาเมตันไม่เตันต้องเป็นคนไอ้นู่นเองเลย เวลามันส่วนเข้ามาเรายังไม่เปียก อืม
เมื่อกับมันเมื่อกับมันปลดอ่ะ เออจานเมื่อกับมันปลดมันปลดตัว
เบ็ดอยู่บนเรืออยู่เบ็ดอยู่นี่มันมันต้องลงมานี่ เบ็ดลาเบ็ด
มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ไตยักษ์ดูไว้นะครับ <laughs>
ขนลงดอกแล้วนะครับ ตอนนี้ขนลงดอกเก็บแล้วนะครับ
ครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแค่ มาแค่แล้วครับมาแค่แล้วครับ
โอ้โห มาอีกหนึ่งแต้ม
ขึ้นนะอย่า
โอ้
บ้าเลย ด้นด้นหายเลย
ธรรมชาติของปลาโอครับ
รั่ว
ครับจุดสนใจบนเรือ
จริงเลยนักเสือนะ ได้จับอยู่ได้จับ
มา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 
สี่
เอาไปกอดใต้รถดีก่อน
พรุมนะ
อย่าด้วยกอด
ก่อนลำลูกกอดกอดเอากอดเลยนั่นเอากอดเอาเลยหนังที่กอดหนังที่กอดหนังที่เขากอดกันเอากัน
กอดกอดกอดใต้รถดีก่อนกอดกอด
นี่ทำแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้จัดจัดนี่ดี
เอ้ย
ครับเก๋เลยจัดนี่
ปลาโอครับปลาโอครับ บรรยากาศบนเรือไตยักษ์ครับ ตอนนี้เต็มทั้งสองลังแล้วปลา
นะครับ
เอาทำแบบนี้ นี่ถึงผม
ได้เคยนะครับ
เอาทิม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 
สั่งหาแล้วนะครับตอนนี้
ไม่ใช่
แทงคอแล้วครับ
ผมมีชักไม่ออก มันก็แต่งโกมู่นี่แต่งโก
แทงคอแล้วครับ
ไม่มีน้ำเอา
ครับต้องไล่เลือดออกเพื่อความสดของเนื้อปลาครับ ตอนนี้เต็มแล้วครับทั้งสองลัง แนะนำครับแนะนำครับ
ตามเก่งไหม <laughs>
รู้ยังไม่ได้